สวยแฮงเนาะ อืม อืม แม่กับลูก อุ้ยบ่ขึ้น
บานโอ้บานงามเลย
ชึบ
บูดอกงามอยู่ครับนาเลย้
อู้ อุ ย
โอ้ยขา
สวยขนาด อันนี้ลมแล้ว
ลมแล้วเอาเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พบกันในเสาร์วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็พาเดินทางกลับป่าเฮ็ดคือเก่าจ้า
ครับผม
จ้ะ มื้อนี้ก็ครึมๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
คาดว่าอาจสิตกอีก
เมื่อคืนก็ฝนตกคือเก่าอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จ้ะ ไปลุ้นไปรับชมนำกันจ้ะ ว่าสิหมานบ่เนาะ ฟ้าครึมๆจ้ะพี่น้อง
ครับผมดีบ่ดีอาจจะเปียกอีกคือเก่าครับพี่น้องอ่ะไปลุ้นพร้อมๆกันเบิ่งครับว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่สิโชคสิหมานหรือบ่มื้อนี้ ไปกันครับผม อ่ะเริ่มต้นด้วยกอแดงคือเก่าครับผม
จ้ะ บานบึงเคิงเลย
บานยังงามๆอยู่ท้องขาว
แม่นจ้ะ
ดอกแรกแห่งมันของเราเนาะ
จ้า
แห่งมันกอแดงคือเก่าครับผม
อ๋อพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ก้องอีก
โอ้โหขา
เห็ดหลังเขียวจ้ะ แข็งดีอยู่เด้อจ้ะ
เห็ดถ่านเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ แกงหวาน
ดอกใหญ่อยู่เด้นะ
จ้ะ
กอแดงคือเก่าครับ
กอแดงจ้ะ
กอแดงเด้อครับ
<laughs> ดอกเพิ่นน้อยเนาะ หน่อยก็พอดีดอกละคำเลยพี่น้อง
นี่เอาไว้
เอาไว้
แมงจอครับผมแยง
เอาไว้บ่ได้เนาะพ่อกองเนาะ
แยงแมงเลย ดอกละคำก็อ้าวดอกไหนเพิ่นบ่คันใหญ่ก็แมงจอครับพี่น้อง
เราต้องเอาเนาะ
ต้องเอา
<laughs> ขาลายจ้ะ แกงได้อยู่เนาะ
เพิ่นยังแข็งอยู่ ดอกเพิ่นแข็งดีครับ เพิ่นขาหลายนี่ อืมดอกนี้สวยงามเลย
อ๋อ สวยแฮงเนาะ
ขางามขนาด
จ้ะ มาเลยจ้ะ เอาดอกน้อยก่อน จักออกแบบใดเนาะพ่อกองเนาะ
เพิ่นบ่เป็นหมู่
ออกอยู่หักบ่คักพี่น้อง เอา
โอ้เจ้าของเพิ่นมานำ โอ้ยเพิ่นแม่งจอเบิด
จ้ะ บ่อันนี้ปานใด อุ๊ย
นาแลคือเก่า เฮ็ดถ่านครับ
จ้ะ
ตัวงามอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยโอ้ย
ลงมา อันนี้ตุ่มน้อยเพิ่น อืม
พอดีงามจัง
จ้ะ
กอแดงครับพี่น้อง
ขาอวบจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่นำกัน จักเฮ็ดแม่นก็
เห็ดถ่านแล้วก็เห็ดปวก
เอ้หุ่มกอคือกันครับ
แล้วก็เห็ดปวกกันอยู่เนาะพ่อก้อง
แม่น แต่ว่านี่เพิ่นเป็นเห็ดกอ
จะเอาเห็ดกอก่อนเนาะค่ะไปเอาเห็ด
แม่น เห็ดปวกเห็ดปวกดอกหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เห็ดถ่านสองดอกเห็ดกอสาม
แม่น
เห็ดปวกนี่เห็ดดอกงาม
ดอกอวบเนาะ
แม่น โอ้ติดตัวนี้ดอกเดียว
แม่น
ดอกเดียวก็เอา อ้าวพอดอกงามอยู่ครับหน้าเลย
โอ้ย
โอ้ยขา
สวยขนาด มีมีหมู่อยู่เนาะพ่อกองแต่ว่าเพิ่นแบบมีอันนี้เตะเพิ่นเด้ เพิ่นออกอยู่ทางยาง
อืมเพิ่นล้มนี่เอาเลยสองดอกนะ
เอาเลยเนาะ
อืม
เตะเพิ่น ทางใดก่อนทางนี้
นี่ละ
นี่บ่พี่น้อง
เอาน้อยๆนั่นเอาไว้เด้อ
น้อยๆแต่ว่าก็เห็นบ่หลายปานใดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น ไว้แต่เก็บมือใหม่นำ นะ เหยียบเบิดดะ
พูดดอกน้อยเพิ่นพ่อกอง
เอาไว้เด้อ
จ้ะ เอาไว้เนาะ ที่พ่อกอง
นี่แหละ
ลืมเฮ็ดเลยเด้
อันนี้เอาไว้แม่นก็
ปกเนาะ
เอาไว้
ปกจัง
นี่เอาดอก
อันนี้ลงแล้ว
ลมไปเอาเลย เพิ่นตรงนี้ปิ่นใบใหม่ฮะครับ ดอกกำลังงามอยู่สั่น
ถือว่าเป็นหมู่นะ
แม่
แต่ว่าเป็นรุ่นจิ๋วจ้ะ
<laughs> ตุนพอดีงามซั่น
มื้ออื่นสิพอดีแล้วพ่อกอง
นี่เอาดอกเพิ่นล้มนะเหลือนั้นปกไว้แล้วก็ อยู่ข้างในอีก มันเป็นหมู่เด้พี่น้อง นั่นดอกบ่คันใหญ่เนาะ
เอาดอกนี้ก่อน
กล่องก็มีกล่องที่เหลือเอา ดอกพอดี เหลือนั้นเพิ่นยังน้อยอยู่ปกไว้ เฮ็ดทานเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกตูมกำลังงามเนาะ
ดอกใหญ่
เดี๋ยวล่ะ
อ้าวเขากล่องเตื้องเลย
โอ้ยลืม
อ้าว เป็นดอกนี่บ่ อืม
ของบังเนาะ
อุ้ยข
เห็ดถ่านมันก็เริ่มออกแล้วก็
กำลังออกงามๆเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าสิเพิ่นออกก่อนก็มี จูม
งามขนาดเนาะ
น้องเพิ่น ก่อแดง ดอกนี้เพิ่นขึ้นมาได้ไหม
ขาต่ำเนาะ อุ้ยบ่ขึ้น
บานโอ้บานงามเลย
ชึบ
บู
อุ้ย
ตุ่มงามอีกครับผม
อืม
หน้าแหล่เนาะนี่เนาะ
จ้า
จักดอกอะ
สาม บ่เห็นเป็นหมู่ เพิ่นกำลังสิเริ่มออกบ่
กำลังเริ่มออก เพิ่งข้าวไปเพิ่งข้าวเพิ่งไข่
ผึ่งไข่ อู้ลูกเพิ่น
โอ้ใหญ่บ่ล่ะ
มาปลูกไว้แล้วเนาะ
ลองมึงเนาะ
จ้ะ
กอแดงครับ
แม่กับลูกเด้อนี่เนาะห่มนี่เนาะ
ใส่แม่พอดีพูนบ่
แม่เพิ่นอยู่ที่
เฮ็ดกอกะหายากแน่เนาะแม่กล่องมื้อนี้เนาะ พี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้เป็น มาหาเห็ดเนาะ
มันหมานทุกคนเด้อเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อ แม่บ้านใหม่เนาะ
งามอยู่ของขาวอยู่
เห็ดปวก
เห็ดปวกดอกเดียว
จ้ะ
โอ้ดอกนี้
อวบเนาะ ขากะอวบดอกกะอวบ
เห็ดปวกดอกเดียวเห็ดปวกโทน
จ้ะ
อืม
น่าแดจ้ะ อือ
บ่เป็นหมู่ปานใดเนาะ
จ้ะ หมู่บ่ใหญ่นะพ่อกอง
หมู่อยู่หมู่สามสี่ดอก
หมู่ซ้ำ ทานจ้ะ
เก็บเรียบเนาะมื้อนี้
<laughs> เอาทุกชนิด ขอเฮ็ดหยังเอาเบิดจ้ะพี่น้อง
ได้อยู่บ่เนี่ย โอ้ยเสือแล้ว
ไว้เจอ แดงจ้ะแดงน้ำสังเนาะ
เนี่ยเบิ่งว่ามันเฮ็ดก่อ
จ้ะ
เพิ่งหอมครับ
ดอกเละไปก็บ่ค่อยได้เก็บเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
หามีดอกเดียว
ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง จะได้พาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับบัดนี้ อ่ะก่อนกลับบ้านเฮาไปเบิ่งผลงานครับผมไปสรุปผลงานนำแม่ก้องว่า พาพี่พาน้องเขาพาเฮ็ดมื้อนี้สิโชคสิหมานหรือบ่ ไปสรุปนำแม่ก้องครับผม
เบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้ มันบ่ค่อยๆเนาะพ่อกองก็เต็มตาอยู่เนาะ
ครับผม
คิดว่าเห็ดหน้าแหล่สิออกหลายบ่แม่นเด้อพี่น้องบ่ค่อยเห็นคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ก็ ไปเลาะจังหวัดอุดรเนาะเนาะ
จ้านำเห็ดหน้าแหล่ก็บ่พ้อปานใดจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดก่อเฮาก็บ่ปานใดเนาะ
กอแดง จ้ะกอแดงก็บ่ปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้เป็นเห็ดรวมๆเนาะพ่อกองเนาะเห็ดถ่านเห็ด
แม่นครับผม
เห็ดขาวดินจั่งซี้เราเก็บเราก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะเห็ดปวกก็ บางดอกก็เก็บเลยจ้ะ
ก็หลายๆดอกที่บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่นจ้า
อ่าหมานเฮ็ดรวมอยู่ครับมื้อนี้
แม่นจ้ะยังหมานเต็มตาอยู่เนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็สิเป็นคลิปสั้นแหน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้หมานค่อยๆครับผม ฝนก็ ลงเม็ดแหน่ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ ผู้กองกับแม่กองครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมส่วนนี้ฝนก็ตกรักษาสุขภาพนำเด้อครับคุณแม่ อ่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ก็ฝากไว้นำคุณพ่อคุณแม่นำเด้อครับคลิปสำหรับคลิปประจำวันพฤหัส ที่สิบแปด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ